สวัสดีค่ะนักเรียนตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดหน้า 9 และก็หน้า 10 นะคะจำนวนนับ 200 ถึง 1,000 ค่ะ ตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดหน้า 9 นะคะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขไทยแสดงจำนวนจากภาพ จะมีภาพที่เป็นตารางร้อยเพิ่มขึ้นมานะคะซ้อนกันอยู่อย่างข้อที่ 1 นะคะ ตัวอย่างในข้อที่ 1 จะมีตารางร้อยซ้อนทับกันอยู่ 4 รูปนะคะ และไม่มีตาราง 10 แล้วก็ไม่มีตารางหน่วย แสดงว่าตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือ 400 ตัวเลขไทยก็ 400 แบบนี้นะคะ ตัวอย่างหน้าที่ 10 ค่ะ เขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวน อาจจะเห็นว่าตารางร้อยซ้อนทับกันอยู่หลายรูปนะคะ ต้องนับให้ดีๆนะคะว่ามีกี่รูป มาเริ่มนับกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 ตาราง 10 ก็ไม่มีเหมือนเดิม แล้วก็ตารางหน่วยมีอยู่ 1 รูป ก็เป็นตารางร้อยก็คือ 600 ตาราง 10 ไม่มีใส่0นะคะ ส่วนหน่วยมีอยู่ 1 ก็เป็น 601 แบบนี้เป็นเลขอาราบิก ตัวเลขไทย ส่วนตัวหนังสือ 601 เราจะอ่านว่า 601 กันค่ะ ไม่ใช่ 601 นะคะ ต้องอ่านว่า 601 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การอ่านและการเขียนตัวเลขไทยอาราบิก แล้วก็ตัวหนังสือแสดงจำนวนตั้งแต่ 0 ถึง 1,000 ถ้านักเรียนสงสัยยังไงให้นักเรียนกลับไปดูคลิปวิดีโอในการสอนนะคะ สวัสดีค่ะ